สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมนะครับสรุปประเด็นเซ็ตวันที่ สิบ เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ครับพบกับผมเรียวชิรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับ วันนี้นะครับ SET Index นะครับปรับลดลงไป สิบเอ็ดจุดหก จุดครับ ลบไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ จุดครับ มูลค่าการซื้อขายครับ สี่จุดสาม หมื่นล้านบาทจำนวนหุ้นที่ปรับลงครับมี สามร้อยยี่สิบแปด บริษัท หุ้นที่ปรับขึ้นมี หนึ่งร้อยหกสิบสอง บริษัทครับโดยดัชนีนะครับปรับลงในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นภูมิภาคครับ โดยวิตกทรัมป์นะครับเรียกเก็บภาษีเท่าเทียม กระทบกับเศรษฐกิจที่พึ่งพาการส่งออกเป็นสัดส่วนสูง เช่นกลุ่ม TIP นะครับ ไทย อินโด ฟิลิปปินส์ Sector ที่ปรับลงกดดัชนีครับคือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ครับ DELTA KCE HANA กลุ่มขนส่ง AOT และพลังงาน ปตท GULF ส่วน Sector ที่ปรับขึ้นพยุงดัชนีครับคือ ICT ครับ ADVANC INTUCH TRUE คราวนี้มาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้นะครับ กลุ่มแรกครับ Delta ลบไป หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ KCE ลบไป สองจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ Calcom ลบไป เจ็ดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ เอช ลบไป สามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยวิตกทรัมป์นะครับเรียกเก็บภาษี reciprocal นะครับ tariff กระทบกลุ่มสินค้าที่ไทยเนี่ยมียอดส่งออกไปสหรัฐในสัดส่วนสูง อาทิกลุ่มชิ้นส่วนครับอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มยานยนต์ และกลุ่มสินค้าเกษตรครับ ซึ่งสินค้าเหล่านี้เนี่ยไทยเรียกเก็บภาษีจากสหรัฐราว สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่สหรัฐนะครับเรียกเก็บภาษีจากไทยต่ำเพียง สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ จึงมีความเสี่ยงที่สหรัฐจะตอบโต้และประกาศขึ้นภาษีจากไทยครับ ต่อมาครับ เอ็ม ที ซี ลบไป หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ สวัสด์ลบไป สามจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ติดล้อลบไป สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะครับที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบทางอ้อมจากนโยบายทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนื่องจากนโยบายดังกล่าวเนี่ยจะผลักให้ราคาสินค้าในสหรัฐพุ่งสูงครับ แล้วก็ทำให้อัตราเงินเฟ้อลดลงช้า กดดันให้เฟดเนี่ยจะต้องคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงเป็นเวลานาน กระทบต่อต้นทุนเงินทุนของกลุ่ม Finance และจะเป็นจิตวิทยาลบต่อกลุ่มดังกล่าวครับ ต่อมาครับ Advance นะครับวันนี้บวกไป หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ InTouch บวกไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ True บวกไป สี่จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ โดยปรับขึ้นนะครับรับผลประกอบการของ Advance นะครับที่ออกมาแข็งแกร่งโดย Advance นะครับแจ้งกำไรสุทธิ คิว สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ เก้าจุดสองห้า พันล้านบาท เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q และ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Year on Year สูงกว่าที่เราคาดไว้ สามเปอร์เซ็นต์ สะท้อนภาพรวมของธุรกิจอยู่ในขาขึ้น ทำให้นักลงทุนนะครับเข้าดักเก็งกำไร True ซึ่งคาดว่าจะประกาศงบออกมาดีในทิศทางเดียวกับ Advance นักวิเคราะห์ของเรานะครับแนะนำซื้อ Advance พร้อมปรับราคาเป้าหมายเป็น สามร้อยสิบเอ็ด บาท เดิมเนี่ย สามร้อยห้า บาท และแนะนำซื้อ True ที่เป้าหมาย สิบสี่จุดเจ็ด บาทครับ สุดท้ายครับ ไอ บี แอล บวกไป หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยคาดจะได้ประโยชน์จากนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ โดยเฉพาะนโยบายอุดหนุนการผลิต และการใช้พลังงานและปิโตรในประเทศส่งผลดีต่อผู้ประกอบการที่มีโรงงานอยู่ในสหรัฐครับ อาทิ ไอ บี แอล นอกจากนี้นะครับยังคาดว่าจะได้ผลบวกจากข่าวล่าสุดนะครับที่ทรัมป์จะลงนามยกเลิกคำสั่งบังคับใช้หลอดกระดาษ และสนับสนุนให้กลับไปใช้หลอดพลาสติกอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้เก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ